สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านก็มาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับในรายการ Look and See นะครับวันนี้เนี่ยมันก็เป็น EP อีก EP หนึ่งนะครับที่ผมภูมิใจนำเสนอมากเลยก็อยากให้เพื่อนๆลองมาดูกันนะครับวันนี้เนี่ยผมจะเอาเรื่องเกี่ยวกับสกูตเตอร์ไฟฟ้าแล้วกันครับนี่นะครับคันนี้เลยเอามาพูดให้เพื่อนๆฟังและเราก็จะมาพูดถึงการ review รถไฟฟ้ากันนะครับในแบบของเรานะโอเคครับแล้วไปดูกัน ก็มาพูดถึงเจ้ารถสกูตเตอร์คันสีส้มนี้นะครับ อันนี้เนี่ยมันก็เป็นรถไฟฟ้าคันแรกนะที่ผมตัดสินใจว่าจะซื้อมานะครับโดยที่จุดประสงค์ของผมเนี่ยมันก็มีจุดประสงค์หลักๆอยู่ด้วยกันนะครับ3อย่างอันแรกเลยก็คือโอเคผมอยากจะใช้มันเดินทางในเขตใกล้ๆบ้านผมเนี่ยแต่ว่าเอาละอันนั้นมันจักรยานก็ได้เนาะแล้วก็อันที่2ก็คือให้มันมีขนาดค่อนข้างเล็กแล้วกันนะครับไปรถไฟฟ้าได้ผมจักรยานผมมันใหญ่กว่าที่จะขึ้นรถไฟฟ้าได้เนาะมันพับไม่ได้ด้วยนะครับก็ดูไม่ค่อยสะดวกแล้วก็หัวข้อที่3เนี่ยเดี๋ยวผมไปพูดท้ายคลิปแล้วกันนะโอเคก็เริ่มเลยแล้วกันครับก็คือจากเจ้ารถคันนี้เนี่ย ผมก็ได้ ซื้อมาจากคลองถมเนาะอันนี้เป็นรถที่ซื้อมาจากคลองถมไม่ได้เป็นรถที่ซื้อมาจากอินเทอร์เน็ต แต่ว่า ใน การที่เราจะเข้าไปซื้อนะครับใน ช้อปปิ้งออนไลน์ต่างๆเนี่ยผมก็ต้องบอกเลยว่ามันราคามันก็สูสีนะครับ คือบางทีเราอาจจะดูป้ายราคาแล้วมันถูกก็จริงแต่ว่าเราก็จะเห็นว่าพอมันส่งมาแล้วเนี่ยมันมีค่าขนส่งที่สูงตามขึ้นมาด้วยแต่ว่ามันก็ยังถูกกว่าอยู่ดีครับ อย่างเจ้ารถคันนี้เนี่ย ผมก็นี่มันก็ประมาณเกินครึ่งปีละ กว่าที่เราจะเอาคลิปนี้มาลงกันนะครับก็ รถคันนี้เนี่ย มันก็ผมก็ไปซื้อมานะครับจากคลองถมร้านบิ๊กวัน ครับผม แล้วก็เมื่อผมได้ลองเอามาใช้กันนะครับก็ รถคันนี้เนี่ยก็มี อาจจะแบบเรียกว่าอาจจะมีปัญหาเล็กๆน้อยๆนะครับก็ อันนี้เนี่ย ที่ผมซื้อมาจากคลองถมเนี่ยโดยคาดหวังว่าถ้ามันมีปัญหาอะไรที่มันเยอะนะครับผมก็จะต้องโทรสอบถามเขาเนาะเผื่อมีอะไรที่หาไม่ได้จริงๆเนี่ย เราก็จะได้ติดต่อขอซื้อจากที่ร้านเขาทีนี้เนี่ยก่อนอื่นก็ต้องลองหาดูก่อนนะครับ ความเสียหายแรกที่เกิดขึ้นก็คือผมไปที่ปั๊มน้ำมันครับแล้วไปเอาเครื่องปั๊มลมพอดีว่าที่ปั๊มน้ำมันแถวๆนี้เนี่ยมันไม่มี เกวัตครับ ผมก็เลยใส่ซะจนยางในมันแตกครับ ก็ เรียกว่าต้องหาซื้อยางกันใหม่ ครับ ไอตอนแรกๆที่สั่งซื้อยางไปอะครับ เห็นยางมันเขียนมา จากยางที่เอามาเปลี่ยนนะครับมันเป็น 2.125 ก็ปัญหาแรกก็คือณเวลานั้นเนี่ยยาง 2.125 ไม่มีขายมันมียาง 2.5 ก็ ลองถามที่ร้านดูนะครับร้านก็บอกว่ามันใช้ได้ลองดู 2.5 ลองดู ผมก็เลยสั่งซื้อมาแล้วก็เอาไปให้ร้านจักรยานแถวนี้ทำให้ครับ ก็เรียบร้อยกลับมาได้ดีนะครับต่อมาเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องของ ตัวแบตเตอรี่ครับสายไฟมันขาดครับ นะฮะ ระหว่างแบตเตอรี่ลูกที่1กับลูกที่2มันขาดครับ มันขาดได้ไงล่ะครับเดี๋ยวผมไปเล่าให้สรุปท้ายคลิปอีกทีหนึ่ง ในฐานะการ review จักรยาน review สกูตเตอร์นะครับโอ้พูดผิดพูดถูกกันอยู่เนี่ยแหละโอเค ก็ เนี่ยนะครับก็ สายมันขาดครับแล้วก็ ผมก็ทำกุญแจหายด้วยละแล้วก็ ต้องอันนี้เป็นรอบที่3ละทำกุญแจหาย แล้วผมก็เลยต้อง ซื้อรูกุญแจมาใหม่มาเปลี่ยนนะครับซึ่งในคลิปเนี่ยผมก็ไม่ได้ถ่ายทำตอนที่มีการเปลี่ยน ตัวรูกุญแจนิดนึงแต่ก็ไม่เป็นไร ก็เอาเป็นว่า มีอยู่3อย่างเนี่ยครับอันแรกก็ ผมสูบลมไม่ถูกต้องเอง อันที่2ก็เดี๋ยวเรามาว่ากันนะแล้วก็อันที่3นะ ก็ โอเคครับผมทำหายเองจริงๆปั๊มก่อนก็น่าจะโอเคละ ผมก็บอกเลยครับว่าไอ้ครั้งที่2เนี่ยมันเกิดจากว่ารถมันสะเทือนครับแล้วว่าตัวล็อกตัวกาวของหน้ามันหลุด แบตเตอรี่มันเลยกระโดดครับแล้วก็มันก็เลย กระชากกันซะจนสายไฟที่มันพ่วงระหว่างกันมันขาด ผมก็เลยต้องทำการซ่อมไปนะครับซึ่งการซ่อมสายตรงนี้เนี่ยผมก็ซ่อมไปหลายครั้งอยู่ก็เริ่มตั้งแต่ซ่อมครั้งแรกก็คือผมก็แค่ปอกสายไฟมาครับแล้วก็เอาไปพันที่ขั้วแบตเตอรี่แล้วก็ใส่เลย มันก็ ขับได้ครับแต่ว่าเราสังเกตดูว่ามันอืดลงนิดนึง มันอืดลงนิดนึงเวลาที่เรากำลังจะเร่งนะครับ พอกุญแจหายผมก็เลยได้เอาตัววัดมาวัดดูก็ เห็นว่าค่าโอ้มันตกเยอะไปหน่อยนึง สุดท้ายก็คือว่าผมจะต้องเอา ตัวแหวนนะครับมาใส่ให้เรียบร้อย มันก็จะเป็นลักษณะของ ตัว แหวนที่เป็น ก็คือทำ connector ให้มันเรียกว่ามัน connect กันดีๆครับพื้นที่สัมผัสมันเยอะๆก็ใช้ได้นะครับอันนี้ก็คือ มัน มีถนนมันสะเทือนนะครับแล้วก็สะเทือนถึงขั้น สายไฟหลุดเลยครับเนี่ยอันนี้ก็เป็นปัญหานิดนึง แล้วก็ เอาละที่เราเอารถคันนี้มาเนี่ยจุดประสงค์หลักๆของเรานะครับก็คือ เราก็จะเอามันมาเพื่อ ที่จะ มาดูซิว่า สมมุติว่าถ้าผมเปลี่ยนจากรถคันนี้ เป็นรถวีลแชร์ อาจจะเป็นเพราะว่าผม บาดเจ็บ แล้วผมเดินไม่ได้แล้วผมจะออกไปข้างนอกก็อาจจะต้องใช้วีลแชร์มาใช่ไหมครับ แล้วเราจะออกไปได้ไหมทีนี้เนี่ยตอนเนี้ยผมก็คิดว่าในสถานะปกติผมก็ไม่ได้เจ็บไม่ได้ป่วยอะไรอะตอนเนี้ย แต่เราอยากจะไป test ตอนนั้นน่ะครั้นจะไปเอาอะไรมาพันขาแล้วกูก็นั่งวีลแชร์วิ่งออกไปมันก็ใช่ที่หรือเราจะเอาวีลแชร์วิ่งออกไปเลยมันก็ดูจะรู้สึกตะขิดตะขวงใจยังไงชอบกล ผมก็เลยคิดว่าอ่ะงั้นเราลองเอารถคันนี้วิ่งออกไปก่อนดีกว่า อยากได้รถแบบเนี้ยที่มัน test วิ่งได้ ซึ่ง ถ้าท่านผู้ชมได้สังเกตนะครับรถคันนี้เนี่ย มันต้องแคบกว่าวีลแชร์อยู่แล้วล่ะ ถ้ารถคันนี้วิ่งไปไหนไม่ได้เนี่ย ไอ้ครั้นจะบอกว่าให้วีลแชร์วิ่งไปในเส้นทางนั้นได้เนี่ยผมก็ว่าดูท่าจะยากเนาะ เนี่ยแล้วก็ ท้ายคลิปตรงนี้เนี่ยนะครับผมก็ได้เอาบรรยากาศนะครับเอาถนน ที่ ผมได้ถ่ายออกมานะครับที่ได้ผ่านไปผ่านมาแล้วผมมีความข้องใจมากเลย ว่าตกลงแล้วเอาไงแน่วะ ก็ให้เพื่อนๆดูกันเองเลยแล้วกันนะครับ ท่านผู้ชมทุกคนดูเองได้เลยว่า รู้สึกยังไงบ้าง ถนนฟุตบาทมันควรจะเป็นอย่างนี้ไหมแต่ก็นะ บางที่บางจุดมันอาจจะแย่กว่านี้ก็ได้ นะครับ แต่ก็เอามาให้ดูนะครับ แล้วก็ ถ้าเกิดมีอะไร อัปเดต ต่อจากนี้นะครับก็เดี๋ยวเราเอามาเล่าให้ท่าน ผู้ชมได้ดูได้ฟังได้เห็นได้ชมแล้วกันอ่ะเอาตามนี้เนาะ โอเคครับแล้วก็ มาถึงช่วงท้ายของคลิปแล้วนะครับก็ อันนี้ผมก็ขอบอกเล่าแล้วกันนะโอเคก็สำหรับตรงนี้นะครับก็ เท่าที่ผมลองดูนะ ก็มีทั้งเส้นทางที่มันประหลาดเนาะแล้วก็ รู้สึกได้ว่า มันก็ยังเป็นอุปสรรคอยู่นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผมก็อยากจะเอามาบอกเล่าให้ท่านผู้ชมทุกคนได้ดูนะครับก็สรุปว่าอันนี้คือการ review จักรยานนะครับโอเค ก็ ใครเห็นว่ายังไงก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีแล้วกันตอนนี้ระบบ Traffy Fondue ก็มีนะครับก็เดี๋ยวผมก็ คงจะขอคำชี้แนะหน่อยแล้วกันไหนๆก็เอาคันนี้มาแล้วผมก็เลยอยากจะรู้ว่ามันเป็นยังไงบ้างเนาะ เราจะพูดกับเขาได้ยังไงบ้าง ก็ ใครับ สำหรับคลิปนี้เนี่ย เราก็ review จักรยานครับไม่ review สกูตเตอร์ โอเคครับ ก็ ยังไงดีอะมีความคิดหรือมีความเห็นยังไง ก็ส่งมาคุยกันได้นะจริงๆทำคลิปมาผมก็เลยอยากจะลองพูดคุยดูว่าเพื่อนๆแต่ละคนมีความเห็นยังไงมั่ง เดี๋ยว เอาเป็นว่าผมก็มีแผนว่าเดี๋ยวจะทำเป็นช็อตนะครับตอบเพื่อนๆไปทีละคนละกันก็ดีเหมือนกันนะครับ งั้น แล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่เนาะ สำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะโอเคงั้นวันนี้ผมไปก่อนละบ๊ายบาย